สวัสดีครับผมเช้านี้พามาชมบรรยากาศยามเช้าหลังฝนตกนะครับ เมื่อคืน ฝนตกกระหน่ำลงมาเลยครับ หลังเที่ยงคืนจนถึงตีสามตีสี่หนักบ้างเบาบ้างสลับไปครับ ก็เลยทำให้ทุ่งนาของเราดูสิครับ โอ้โห น้ำทั้งหมดเลย ต้นกล้าต้นข้าวดีใจเลยครับผมข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับ ผมทำการหว่านไป โหสวยงามมากเลยครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ประทับใจเพราะว่าปรับ ปรับดินใหม่ ทำให้หญ้าไม่ค่อยจะมีนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างจะสวยงาม จากที่เมื่อวานแห้งแล้งมากนะครับ แปลงนี้ไม่มีน้ำเลยนะครับ เมื่อวานนี้ พอมาวันนี้ดูสิครับผมโอ้โหน้ำทั้งหมดเลยครับ สดชื่นดีใจ ต้นข้าวดีใจคนก็ดีใจ สัตว์กบเขียดดีใจเห็นไหมครับ เสียงนกร้องร่มรื่นมากเลยครับผม บรรยากาศยามเช้าทุ่งนานะครับ ปีนี้ไม่ดำครับผมหวานครับ